เค ที ซี นะคะในจริงๆในงานอร่อยฟินบินได้นะคะ วันนี้ก็ เค ที ซี ก็ได้ร่วมมือกับทาง เอ ดับเบิลยู ซี นะคะกับทางทางนี้ซึ่งเราคิดว่าที่นี่จะเป็นหมุดหมายใหม่สำหรับนักชิมทั่วประเทศนะคะ เพราะว่าทางพี่หลีดเองเนี่ยได้คัดสรรร้านอาหารที่เด็ดที่สุดในแต่ละแต่ละจังหวัดต้องเรียกว่าแต่ละจังหวัดของของประเทศมารวมไว้ที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นนะเราก็คิดว่าน่าจะเป็นหมุดหมายใหม่สำหรับการทานอาหารนะคะ
ใช่ค่ะแต่ละจังหวัดทั่วประเทศ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญสำหรับสมาชิกบัตร เค ที ซี ก็จะได้สิทธิพิเศษในทุกๆร้านนะคะในในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ในฐานะตัวแทนบริษัท เอ ดับเบิลยู ซี นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาวันนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เอ ดับเบิลยู ซี เราไม่ได้มีแค่เรื่องอาหาร เรามีไลฟ์สไตล์เรามี retail นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเราต้องการ expert ในแต่ละสายที่มาช่วย partner กับเรานะครับเราได้ร่วมมือกับคุณรีดนะครับคุณรีดก็เป็น expert เรื่องอาหารก็คงไม่มีใครในประเทศไทยละที่จะ expert ได้มากกว่านี้นะครับส่วนเรื่อง uh, partnership เรื่องบัตรเครดิตนะครับก็ต้องขอบคุณทาง เค ที ซี นะครับก็คือเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการ partner กับคู่ expert ทั้งสองท่านนะครับ เพื่อร่วมสร้างอร่อยฟินบินได้ไปที่ Phoenix ด้วยกันครับผม
เอามีคนหลายคนถามว่ามันอร่อยฟินบินได้ยังไงคะ เค ที ซีอืม
คือ อร่อยฟินอร่อยอยู่แล้ว เพราะถ้าเกิดมาที่นี่ทุกร้านอร่อยหมด
อืม
นะคะ ฟินพอเราได้ทานอาหารอร่อยเราก็จะรู้สึกฟิน
ค่ะ ค่ะ ฟินเลย
แล้วทำไมบินได้เราเป็นนกฟีนิกซ์ใช่ไหมคะเราเป็นนกฟีนิกซ์ที่ต้องบินได้อยู่แล้ว
อ่ะทำไมบินได้อืมค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบินได้คือว่าทานแล้วก็ตัวเบาด้วยเนื่องจากว่ามีสิทธิประโยชน์ที่เตรียมไว้ให้ที่เนี่ย
อืม
ใช่
ค่ะ
หลายหลายอย่างมาก
โปรโมชั่นที่ดี
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นได้รับทันทีไปเลย cashback หรือว่าสามารถใช้คะแนนเป็นส่วนลดได้ที่นี่นะในทุกๆร้านนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเราอร่อยแล้วเราก็เบาตัวด้วย
คือ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นมาที่ฟินิกซ์ประตูน้ำแห่งเดียวเนี่ยนะคะอร่อยมันแน่นอนมันฟินฟินปั๊บบินได้ต้องบัตร เค ที ซี เพราะอะไรได้ทั้ง
เท่านั้น ครับ
cash card ได้ทั้ง cashback
และก็
ได้ทุกชนิดเลยและโดยเฉพาะเจ้าแห่งเรื่องของอาหารเนี่ยต้องยกให้กับ เค ที ซี ค่ะค่ะ
อยากเห็นมีโปรโมชั่นตั้งหลายอันเลยครับมีอะไรบ้างครับโปรโมชั่น
หมายถึงว่าร้านไหนใช่ไหมคะ
บัตร credit card ครับของคุณคุณดิฉัน
อ่า ของของของ เคทีซีจริงๆก็จะมี
เคทีซีค่ะต้องเค ทีซี
เค ที ซี ก็จะมีอย่างที่ที่พี่หลีดบอกไปนะคะ ว่าเราจะมีทั้ง
ค่ะ
cash card นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีส่วนลดนะคะ แล้วก็สามารถนำคะแนนที่มีอยู่ในบัตรเครดิตนะคะ มาแลกเป็นส่วนลดได้ด้วย
อืม อ๋อเรียกว่าได้ทุก
นะคะ ค่ะ
รูปแบบเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
cash card ส่วนลดคะแนน
ค่ะ
นำมันใช้ได้อีกด้วย
ใช่ค่ะ
จริงๆวันนี้ก็จริงๆเชิญทุกท่านนะครับ
redeem
ตอนนี้
เริ่มเลยเริ่มวันนี้ด้วย
วันนี้เลยครับใคร
เริ่มวันนี้
อืม
ก็ตามที่ถือบัตร
เลย
credit card เค ที ซี ตอนนี้นะครับ เชิญลงไปข้างล่างเลยครับ ground floor รับ voucher เลยเฉพาะวันนี้ สองร้อย บาทมากินข้าวต่อได้เลยครับ
ค่ะ
สองร้อยบาทสองร้อยสิทธิ์เริ่มวันนี้ได้เลยค่ะแต่ว่าวันเนี้ย
ใช่ค่ะ
สองร้อยสิทธิ์คือวันนี้เลย
เราอาจจะเริ่มช้านิดนึงแล้วตอนนี้แถวข้างล่างยาวมากพอ
ค่ะ
โอ
สมควรแล้ว
้
ได้เรื่อยๆครับ
ได้ค่ะ
ค่ะได้เรื่อยๆเลยค่ะใช่ถูกต้องคือได้ทั้งสามแบบ cash card
Cash card
แล้วก็ส่วนลด
ส่วนลด แล้วก็เอาคะแนนมาแลในบัตรเนี่ยมา
คะแนนมาแลก
เอาคะแนนในบัตรมาแลกส่วนลดได้อีกค่ะ
แลกเป็นส่วนลดได้ ค่ะ
คุ้มมากค่ะนี่แหละค่ะคือ เค ที ซี
โซน food ก็มีการรวมร้านอาหารร้านดังร้านอร่อยเอาไว้ที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
อ่ามีร้านไหนบ้างคะพี่
คือชั้นล่างเนี่ยเชฟแมนรู้อยู่แล้วและเชฟแมนเนี่ยไม่ได้เหมือนกับร้านที่คุณไปทานเชฟแมนเพราะเขาคัดเมนูพิเศษไม่เหมือนที่อื่นต้องมาที่ฟีนิกซ์เท่านั้นข้างล่างมีชาตรามือนะคะมีอิตาเลียนแล้วก็มีเวียดนามนอกจากนั้นแล้วก็ยังชั้นบนนะคะอันนี้คือสารพัดเลยไม่ว่าจะเป็นหอยทอดผัดไทยราดหน้า ขาหมูกระทู้ภูเก็ตมิชลินนะคะข้าวมันไก่สิงคโปร์เรียกว่าครบจบตรงนี้ทั้งของหวานของคาวและของจับจ่ายใช้สอยเพราะว่าโอท็อปสินค้ามาแล้วด้วยนะคะครบจบที่ตึกฟินิกซ์ประตูน้ำอร่อยฟินบินได้สมชื่อค่ะ
เค ที ซี ฝากครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้า
ค่ะก็คือสิทธิประโยชน์ดีๆแบบนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้าภายใน
ค่ะ
สาม เดือนนี้แล้วเราคิดว่าพอหลังจากจบโปรแกรมนี้ทาง เค ที ซี ก็คงจะมีกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยร่วมกับทาง
ค่ะ
เอ ดับเบิลยู ซี แล้วก็ทางพี่หลีดในโปรแกรมอื่นๆด้วย
ค่ะอยากเชิญชวนมานะคะคุ้มจริงๆค่ะตอนนี้ค่ะ
เค ที ซี ก็จะมีสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ถือบัตรเยอะเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าบางทีซื้อก็ได้
ค่ะ
cashback เป็นเงินสดกลับมาใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็บางทีไปหลายร้านเลย ถ้าถือบัตร เค ที ซี ก็จะมีส่วนลด
ส่วนลดใช่ค่ะ
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะที่ตึก Phoenix เค ที ซี เข้ามาร่วมแล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าสิทธิประโยชน์มากมายเลยนะคะ
ใช่
แน่น ค่ะ
cash card cashback แล้วก็เอา point มาแลก
มาแลกด้วย
ใช่ค่ะใช่
ก็ได้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะถูกใจคนถือบัตร เค ที ซี
อืม
ค่ะ
ใครยังไม่มีรีบ
ค่ะ
apply เลยอ่ะน้อง
ได้ค่ะอ่ะ
ถือบัตร เค ที ซี ไหมนี่
น้องรุ่นใหม่เด็ก
อายุสิบห้าเองเลยน้องรุ่นใหม่เลยอ่ะ
อายุสิบ
เค ที ซี อยู่คู่กับเราเลย ค่ะ
ค่ะ
ที่จริงวันนี้มีย่ามาร่วมกิจกรรมค่ะอร่อยฟินบินได้ขอบอกได้เลยว่าจริงๆมีย่าแอบเดินมาแล้วแล้วก็เห็นอาหารหลายประเภทเยอะมากๆเลยค่ะ
จ้ะ ค่ะ
เชื่อว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ
ได้
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้อง บัตร เค ที ซี เลย
ได้ครับก็อยากจะเชิญชวนครับมาที่ Phoenix ครับโดยเฉพาะโซนนี้เลย Food Lounge ชั้น สี่ ครับเรียกได้ว่าอาหารหลากหลายมาก
ค่ะ
แล้วก็มีมิชลินด้วย
ค่ะ
รวมถึงแน่นอนว่าเราจะมาอร่อยฟินบินได้
ใช่
รวมถึงสิทธิประโยชน์อีกมากมายมากเลยครับ
ค่ะ
จะเป็นหมุดหมายสำคัญที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมาชิมมาฟินกันที่นี่ให้ได้ครับผม
อืมหมุดหมาย เค ที ซี น้องจ๊ะ
ครับผมก็ ผมอยากเชิญชวนทุกคนมาอร่อยฟินบินได้กันนะครับ เพราะว่าอ่า Phoenix Food Lounge ผมบอกเลยครับว่าอร่อยทุกอย่างครับผม
และโดยเฉพาะบัตร เค ที ซี คุ้มสุดคุ้ม
ครับผมตามนั้นครับผมสุด
อืม